เหรอคะ
ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่า ถ้าเมื่อไหร่ก็มาช่วยเราถ่ายเลยแล้วกัน
ไปล้างจาน
<laughs> เดี๋ยว
อ่ะเก็บเสื้อผ้าด้วยเนี่ย พอแล้วเก็บเลี้ยงด้วยเก็บเข้าตู้เสื้อผ้าเอ้ยไม่ได้ ตู้ซักผ้าด้วย
ขอถ่ายดีๆสักครั้งเถอะ ไม่เก็บ อันนี้จริงๆ ถ้าเกิดเรามี แบบสินค้ามาเราจะวางตรงนี้ไง
อ่า
แต่ว่าเราวางอันนี้ไปก่อน
เป็นตัวรอดก่อน
แต่ว่าสินค้าเข้าได้เลยนะครับตรงนี้ เป็นการเริ่มทำ unbox ไม่อยากเรียกว่า unbox เพราะว่าเราก็แค่อยากถ่ายว่าของที่เราสั่งมาเนี่ย แกะออกมาแล้วมันจะไม่เสียหายนะครับ แล้วก็เป็นของที่ไม่มีประโยชน์ที่รู้สึกผิดที่สุดอันหนึ่งที่ ซื้อมา ถ้าจะให้เล่าคือว่าก่อนหน้านี้ 1 ปีเราเล่น Modular Synth ครับ คนที่รู้จักผมเนี่ยก็จะเข้าใจเลยครับ เพราะผมจะโพสต์แต่เรื่อง Synthesizer นะครับ ที่เรียกว่า Modular Synth <laughs> ซึ่งอันนี้เนี่ยถามว่าจำเป็นไหมมันไม่จำเป็นเลยครับ เพราะมันคือเคส มันคือกล่อง มันคือ ไม่ใช่ Synthesizer ด้วยซ้ำนะครับ มันคือกล่องที่เอาไว้ใส่ synth ซึ่งอันเก่า ก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันก็มีข้อดีของมันนะครับ ที่รู้สึกผิดมากๆ เพราะว่าราคามันสูง ราคามันสูงแบบน่า จะเท่ากับอุปกรณ์ที่เรามีทั้งหมด ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าที่ผมเล่นมา 1 ปีนะครับ ก็ถือว่าเล่นทุกวัน ถ้านับจำนวนวันที่เล่นอะไรเงี้ยกับความทุ่มเทก็ถือว่าคุ้มมาก วันนี้ก็เลย ลองแกะดูครับ อันนี้ก็จะเป็นการแกะไปด้วย แล้วก็เพื่อบันทึกนะครับว่าของที่เราได้มาเนี่ยจากการแกะกล่องมันไม่ได้เสียหายที่เราแล้วครับ ถ้ามันเกิดความเสียหายขึ้น แล้วก็จะเล่าเรื่องไปด้วย 1 ปีที่ผ่านมาก็คือการเล่น Synthesizer ที่เรียกว่า Eurorack Modular นะครับ เป็น Modular Synth ก็เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะครับ ก็มีคนเล่นเยอะ แล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ จริงๆถามว่าผมเข้าวงการเนี่ยถือว่าช้านะครับ ถ้าเทียบกับอายุ เพราะว่า 10 ปีที่แล้วเนี่ยก็มีไอดอลผมนะครับ ก็คือคุณโคอิชิ ชิมิสึนะครับ โปรดิวเซอร์ชื่อดังระดับโลกนะครับ ที่เขาอาศัยอยู่เมืองไทยเนี่ยเขาก็ชวนเล่นนะครับ แล้วเขาก็คือผมไปดูโชว์เขา บ่อยมากนะครับ10 ปีแล้วแต่ก็อยากเล่นแต่ทุนทรัพย์เราไม่มีนะครับเรียกว่าบารมียังไม่ถึง แต่ก็คิดมาตลอดนะครับถ้ามีโอกาสก็อยากเล่นโดนเบรกทุกครั้งนะครับป้าหน่อยเขาก็จะเบรกผม ถึงกับประกาศเลยว่าห้ามเด็ดขาดนะครับเพราะว่าโคอิชิเนี่ยได้คุยกับป้าหน่อยนะครับแล้วโคอิชิก็บอกว่า ถ้าอยู่ไม่อยากต้องขายรถขายของในบ้านขายอะไรเงี้ยก็อย่าให้เล่นนะครับเพราะมันหยุดไม่ได้ ซึ่งผ่านมา10 ปีครับก็มีโอกาสได้เล่นแล้วนะครับ Midlife Crisis ก็ต้องไป หาหนทางค้นหาตัวเองกับอะไรบางอย่างนะครับบางคนก็ซื้อรถบางคนก็ เล่นของเล่นนะครับคุณโคอิชิก็เหมือนเป็นไอดอลนะครับในการทำ sound ต่างๆผ่านมา10 ปีผมก็มีโอกาสได้เริ่มเล่นนะครับโดยการไปซื้อเซตแรกจากการไปเที่ยวญี่ปุ่นเมื่อปีที่แล้ว ก็สัญญากับตัวเองนะครับว่าจะเล่นทุกวันจะฝึกทุกวันแล้วก็จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆจากมันทุกวันนะครับนั่นเองนะครับก็เป็นที่มาว่า1 ปีผ่านไปก็ได้ออกไปทดลองนะครับเล่นโชว์ด้วย Modular Synth เนี่ยก็บ่อยเหมือนกันนะเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะครับว่าไปเล่นที่ไหนมาบ้าง เป็นการเล่นก็เฉลี่ยประมาณเดือนละครั้งนะครับเล่นครั้งแรกนี่แทบจะแบบว่าเล่นอะไรไม่เป็นเลยนะครับจนมาถึงครั้งล่าสุดที่เล่นเนี่ยก็เล่นอะไรไม่เป็นอยู่ดี <laughs> คือมันค่อยๆพัฒนานะครับมันคือเครื่องดนตรีที่ ต้องใช้ความหมกมุ่นต้องใช้ การเรียนรู้และความเข้าใจนะครับถ้ามีโอกาสก็จะทำคลิปเป็นคลิปที่ เล่าให้ฟังเรื่องการ setting แล้วก็การเล่นหรือว่าหลักการเบื้องต้นนะครับเคสอันนี้ยี่ห้อ Amalgamod นะครับซึ่งไม่รู้สะกดถูกป่ะเป็นแบรนด์ของออสเตรเลียนะครับลักษณะเคสเนี่ยมันจะเป็นเคสอลูมิเนียมนะครับที่พับเก็บได้ซึ่งตัดสินใจซื้ออันนี้มาเนี่ยเพราะว่าคิดเอาไว้ว่าตัวเองอาจจะได้ไปเล่นข้างนอกเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับซึ่งเคสเก่าเนี่ยเวลาไปเล่นมันใหญ่มากแล้วก็มันพับเก็บไม่ได้ ขนย้ายลำบากแล้วก็เกิดความเสียหายได้ง่ายกว่านะครับก็เลยมาเป็นอันนี้ ดูดีแล้วก็ของข้างในนะก็แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับแถมมาที่แถมมาคือ stand ล็อกนะครับอันนี้อะไรวะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าอย่างที่บอกนะครับความตั้งใจของเราคือความคาดหวังว่า อยากออกไปเล่นข้างนอกให้ได้อย่างราบรื่นแล้วก็สวยงาม ในเซตเนี่ยมันก็จะมีกระเป๋ามาด้วยซึ่งคือเป็นแบรนด์ที่ผมว่าก็เลยไม่มีตัวอย่างให้ดูแต่ว่า ดูชิ้นงานแล้วเนี่ยดูแข็งแรงแล้วก็สวยได้มาตรฐาน ตื่นเต้นว่ะอันนี้ก็เป็นเคสผมลองแกะเลยแล้วกันนะครับก็ จัดได้ว่า เนียนกริบสวยมากนะครับยี่ห้อคืออันนี้ Amalgamod แปลว่าอะไรไม่รู้แล้วก็ slim ดูบางดูเท่ เดี๋ยวไปป้ายยายคน <laughs> เป้าหมายของเราคือ เราจะไม่เล่นคนเดียวนะครับเรา จะให้คนเล่นด้วยนะครับ แบรนด์นี้นะครับก็เป็น แบรนด์ออสเตรเลียใช่ไหมก็คือผู้ผลิตเนี่ยอยู่ในเมลเบิร์นนะครับเมลเบิร์นออสเตรเลียซึ่งเป็น เมืองที่ป้าหน่อยตอนวัยรุ่นเขาก็ไปเรียน ผมก็เลยเลือก <laughs> ปีที่แล้วเนี่ยมีโอกาสได้เจอกับเพื่อนศิลปินคนหนึ่งนะครับที่มาจากประเทศออสเตรเลียแล้วก็มาจากเมลเบิร์นเลยชื่อลุยกับเอลล่านะครับเขาก็เป็นศิลปินแล้วก็เล่นอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันผมก็ inbox ไปถามเขาทักไปครับว่าอยากซื้อแบรนด์นี้ว่ะเขามีความคิดเห็นยังไงนะเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็มีร้าน synthesizer ด้วยนะครับเขาก็บอกว่าแบรนด์นี้ก็ดีมากนะแล้วก็คนที่นี่เขาก็ใช้กันเยอะโอ้สวยว่ะเชีย สวยจริงว่ะ ก็กล่องออกมาสวยมากนะครับ ที่เหลือก็น่าจะเป็นพวกหูหิ้วเฮ้ย ดีว่ะให้บ้องมาด้วย แม่เล่นมุกอีกแล้ว นะไหนๆก็ไหนๆครับในกล่องก็มีอันนี้ด้วยซึ่งคือนี่สายไฟนะครับแล้วก็อันนี้ก็คงเป็นอะแดปเตอร์มีถุงมาให้ด้วย แน่นอนนะครับเขาก็ให้ ซองผ้าป่ามาด้วยนะครับคือที่ออสเตรเลียตอนนี้เขาก็ฮิตนะครับที่จะ ทำบุญ อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้คือ เป็นคู่มือ แล้วก็นี่ครับ ค่าใช้จ่ายนะครับ เยดโดโคตรแพง ใครที่สนใจก็หลังไมค์มาได้นะครับผมยังมีเคสเก่าอยู่ก็คิดว่าพร้อมปล่อยแล้วหลักเขาก็มีของมาให้อีกนิดหน่อยทำ timelapse ในการประกอบดีกว่า ต้องยอมรับจริงๆว่าเป็นอุปกรณ์ที่สมราคานะครับ สวยงามสมราคา เนี่ยดู หนึ่งเคสที่เป็น กระเป๋าหิ้วได้ มันก็ โฟลได้นะครับ ต้องยอมรับจริงว่ามันเป็นงานที่ ทำได้ดีมากนะครับ ชิ้นงานกับความละเอียดแล้วกัน ก็ยอมเขาออกแบบมาเป็นอย่างดีนะครับ ถือว่า ยอมในฐานะที่เป็นคนคลั่งดีไซน์ด้วยนะครับ Minimal Industrial นะครับแล้วก็มี มันมีความแบบเรียบหรูแล้วก็ดุอยู่ก็ เดี๋ยวไปประกอบ synth และ test ดู